ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
บอก 3 ครั้งได้ซื้อทั้ง 3ครั้ง
1 2 3กับ6 6มาแล้ว
เล็งเอาเล็งเอา
FC มา
เอาแน่แน่แน่มาแล้วมาแล้วเจ็บมาแล้วเจ็บ
จ้าสวัสดีค่ะ
มินจ๋า มินว่าอะไรเนี่ยมันคือตรงไหนนี่ เอาอย่างไว มินรู้ไหม
อันนี้บายสีค่ะแล้วก็
ตรงไหนเนี่ย มินจะทาเล็บเท้าสีอะไร
มาเลยเดินมาเลยค่ะ
ทาเล็บเท้าน้องสีอะไรด
ค่ะลูกชายี จ้า
เอาแอดมิน
เอาสีอะไรคะ
ค่ะก็จะมีอัน
มีแบบไหนคะ
มี
เอาทาเลย
บายสีค่ะแล้ว
มินจ๋ามินเอาข้างนี้มินจะให้คนนี้ทาสีอะไร
ฮะ
เอาทาสีอะไรดี มินเลือกมาก่อน
นี่มินต้องลากตั้งแต่เลขหนึ่งขึ้นมา
อ๋อบอก สวัสดีค่ะ
จับมือหลานลากตามเลขหนึ่ง ให้เขาลากตามเลข
เดี๋ยวให้เขาทาปากก่อน
มีลายน้ำ
เออทาลิปสติกก่อน
ลายน้ำเดียว
ทาลิปสติกก่อนลุงโบลิปสติกสีอะไรคะ
อื ม
จ้า
สีม่วง
มินต้องเอาข้างนี้ค่ะ
ค่ะ
ชิโร่ภาษา
จ้าแล้วแต่เฮาค่ะ
ชิโร่ เอาข้างนี้ค่ะเอาทาปากสีอะไร
อันนี้เอาสองอันแล้วแต่เฮา
แม่เอ๊ะสีม่วงโคโค่
สีม่วง
ไปหอดจมูกเลยเว้ย
นี่ไหนนะ โอเคได้ปากแล้วมินจะทาตาให้สีอะไรดี ทาตาสีอะไรคะ
แล้วก็เฮาก็ไปจุดธูปอันในตะเกียงแล้วก็ข้ามไหวกันในนี่
โอ้ยปาก
ในป้ายจ้าแล้วก็อธิษฐานเอา
ทาตาสีนี้สีฟ้า
โอ้ สีไม่ใช่สีเขียวนะฮะ
อืม
โอ้ยรู้จักระบายแล้วรู้จักระบายสีแล้ว
ถือว่าได้นะผมถือว่าสวยนะ
โอ
มินดอก้ไม้มินจะเอาดอกไม้ใส่ให้เขาใส่ดอกไม้สีอะไร
ย
ตาคนละสีเอ้ย
มินจ๋า
ใส่โอ้ใส่
มินจะใส่ดอกไม้สีอะไรดีเห็นดอกไม้ไหม
ตาบามตาบาม
นี่ดอกไม้
ตาพี่ได้นะตาพี่ได้นะ
ด้วย สีอะไร สีม่วง
เอาคนละ
ดอกไม
แต่มันห้นาว
เอาดอกไม้สีอะไรดีนะ
มา
ดอกไม้สีอะไรดีนะ
กระลุม ได้
โอ้คิ้วก็สีม่วง
เดี๋ยว
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
ถอยถอยมานี้โอเค
ดอกไม้ก็สีม่วง
อืม
เปลี่ยนสีเร็ว
เดี๋ยว
มินดอกไม้มีกี่ดอก
เรียนบอกถามอยู่ได้
เห็นไหมน่ะไม่มีสมาธิเลยน่ะ
ป้าคนนี้ถามอยู่ได้ อะไรอะไร
ไม่มีสมาธิระบายเลย
เอาทางนี้สิลูกเอาทางนี้
แอดมินหัด
นี่
ฝึกฝนระบาย ภาพ
นี่มันเขียนลูกโป่งดีกว่านี่เขียนลูกโป่งนี่
เดี๋ยวก็โดนเสื้อลุงโก
เขียนลูกโป่งเลยเขียนเลย เขียนเลยเขียนเลย
นาน
วาดเลย
โอ้โห
นานเด็ก เด็กยังรู้เลย
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
โอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
โอ้โห
อะไรหรอ
เด็กยังรู้เลย
เออ พี่โกไม่รู้เรื่องเลย
เถียงไม่ได้เลยนะเนี่ยเรา
เขียนหวยให้หน่อยสิ
โอ้คุณน้อยกำลังระบายสี
เขียนเลขให้หน่อย
เขียนแล้วครับนี่นี่นี่ เลขดังด้วยนะเนี่ย
อืม
มินบอกว่าเมื่อกี้อะไรนะ
นั่นไงนั่นไงชี้ละเออเอ้
อืม
มินบอกว่า
ย
เฮียก็เป็น
อะไรนะเมื่อกี้เลขอะไรนะ เลขอะไรนะคะ ไปกลับกกอก
ฮะ
เบาดังไร ให้ครับ
อืม
อ้าว
อ่า
อืม
มองแล้ว ได้ยินคำว่าสี่กอต้องหันควับ
นาง
อ่า
สาวปาน
ไม่เห็นเป๊ะเลย
มาถิ่มระเบิดไว้แล้วก็ไปบอกเบ้เข้าห้องน้ำอยู่ เบ้ก็มาเบ้เข้าห้องน้ำอยู่
มาเอาลูกโป่งมาลุงโกวาดให้มา มา มา ทำ
ทำ
หนึ่งสองสาม
มา เอามาทางนี้ดิ
เอาไม่ระบายสีเหรอเนี่ย
มาเอามาให้ลุงนะ
เขาได้ยินแล้วเขา
นั่น
เดี๋ยวลุงโกจะเอา
ได้ยินแล้ว
บอล
กลับนะเดี๋ยวลุงโกจะเอากลับไปให้นะ
กระปากจะเบา เดี๋ยวเบา
เดี๋ยวระบายต่อระบายต่อ
เอามาระบายเอามาระบายโน้ดูก่อน
เอาชี้ก่อน
อืม
วาดบอลได้ไหมเนี่ย
มีสีเขียวไหมอ่ะดินสอสีมีสีเขียว
อืมแล้วไม่สีไหมไม่สีเกี่ยวไหมมีสีเกี่ยวไหม
วาดบอลแม่ลุงโกได้ยินไหม
วาดบอลได้ไหม
มินลุงโก
สอนเลย
น่านุโกทำน่ะ
ลุงโกวาดบอลมินแล้ว
วาดบอลไม่ได้นะ
มินลุงโกวาดบอลมินแล้วมินจะทำยังไง
อื ม
มินจะทำยังไงทีนี้
มินมิน
นี่
นี่นี่ ให้ลุงโกกินเลยเนี่ยมันกินไม่หมดอ่ะ
อะไรเอ่ย นี่ โอ้
อ้าวอ้าวแล้วเอาแล้ว
เอียงเลย
เขียนไม่ได้นะฟุตบอลนะลูกโป่งเนี่ยเขียนไม่ได้
<laughs>
โอ้ยหัวใจหัวใจ อืมเก่งเก่งเก่ง
มินต้องปั๊มดาวอย่างนี้
ใช่ไหมถึงหน้าลุงโก
ปั๊มดาวอย่างนี้
อมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะ
เอานั้นรูปหัวใจมาสีชมพู มาปั๊มรูปหัวใจต้องใช้อีกฝั่งหนึ่งลูกนี่ฝั่งนี้ นี่ อันนี้รูปหัวใจนะ นั่นไงจับดีๆเอาจับใหม่
ห่วย
เอาใหม่ โอเค
อื
นี่เป็นรูปหัวใจ
ม
เป็นรูปหัวใจแล้วหนึ่งดวง
เลย
อ่ะคุณครูนะคุณครูตุ๊กกี้สอนนะตอนนี้
อืมตรงนี้ตรงนี้
สอนนักเรียน
ว้าวลูกโก
อะไร
รูปหัวใจ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ได้ใจได้ใจ
<laughs>
อืม ใส่กระดาษดีกว่านี่ใส่ตรงนี้ดีกว่ามันไม่ออก
ลูกโป่งมันเป็นโรคอะไรนะมีแต่ตุ่มนะ
อืม
ไหนหัวใจน่ะ
อืมรูปหัวใจ
ไม่ใช่เลย
หัวใจ
ได้ค่ะได้แต่มันไม่ชัดเพราะว่า
อื ม
มินต้องทำตรงๆเอาใหม่ โอเคมินต้องทำตรงๆเอาใหม่
อืม
โอ้อยากได้นกจังนั่นน่ะนกตรงนั้นน่ะ สีนั้นน่ะคือนก
นกหรือผีเสื้อ
นกนก
นกบ่
ที่แรกพูดผีเสื้อตอนนี้เป็นนกเลย
นก นี่ดูสิ อันนี้ไงอันน นี่น่าจะเป็นนกนะ เห็นไหม ใช่นกไหมอ่ะมินลองดู
แตกซะเนาะคมแห้งๆอะเนาะ
มินลองดูนะ ลองดูนะโอเค
อืม
นี่ไง เป็นนกแล้วใช่ไหม
อืมอ่ะ
นี่
เรียนกับครูตุ๊กกี้นะ
เป็นนกแล้ว นี่ไง ได้นกกี่ตัว มินนับก่อนหนึ่ง
เอ้ยเอาทีมไปแล้ว
ถึงแล้ว
แต่เราเอาทีม
มินได้นกสีม่วงไอ้สีส้ม มินได้หัวใจ
เนื้อ สร้างประเทศน้ำเนาะ
มินได้นกอีกหนึ่งตัว
เจ้าจะไปเอาอะไรอีก ไปทางสว่างคุณ
ยัง
อันนี้อะไร อันนี้อยากได้ดาวจังเลย อยากได้ดาวจังเลย นี่ดาว
เก็บไปไว้ที่ครัวนะ
นี่ นี่นะมินดูนี่ หนึ่งสองสามนี่ ได้ดาวด้วย
เก่งมากเลยแอดมินน้อยเก่งแล้ว เก่งมากเลยค่ะขอยิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะลูก
มินได้หัวใจหลายดวงมาก โอเค
เอ
มาสลับ้กัน
ยอ่ะกำลังตั้งใจเรียนนะคะ เนี่ยค่ะเรียนวาดภาพกับครูตุ๊กกี้นะเดินทางมานะคะไหว้องค์พระปู่ปาริจิตนะคะโอ้ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยนะคะ
ได้หัวใจไหม
ไม่สวยเลย
มาเป็นแบบคู่เลยนะคะงานนี้
ไม่สวยเลย
นี่นะคะ อ่ะนะ
ไม่สวยหรอก
คุณเมราตรีก็เดินทางไปบึงโขงหลงแล้วก็ นครพนมนะคะ
ก็ไม่สวยแล้วก็หนูทำไม่สวย
แต่เพิ่นก็เดินทางกลับแล้วนะคะก็เมื่อกี้เราก็กอดนะคะโอ
แหม ห้ามทำมือตัวเอง้เลย
น้ำตรงน้ำตานะมีความประทับใจกันเกิดขึ้นนะคะทุกคนนะไม่อยากให้แม่กลับ <laughs> นะคะก็เป็นความประทับใจของยูทูบเบอร์ต่อคุณแม่ราตรีนะคะ
เดี๋ยวจะโดน
ผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งนะคะค่ะซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะนะคะฝาก ชมคลิปด้วยนะคะ